ที่ฉะเชิงเทราครับก็มีการมอบต้นพันธุ์ฟ้าทะลายโจรและต้นพันธุ์กระชายขาวให้กับเกษตรกรแล้วก็เปิดกิจกรรม Kick Off มอบกล้าฟ้าทะลายโจรต้านภัยโควิดด้วยครับ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรี ตาจิรานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีมอบต้นพันธุ์ฟ้าทะลายโจรและต้นพันธุ์กระชายขาวให้กับเกษตรกร ขออภัยครับให้กับเกษตรอำเภอเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรและประชาชนทั่วไปจำนวน 25,000 ต้น โดยจะได้รับ 2,500 เป็น 2,500 ครัวเรือนนะครับแบ่งได้ 2,500 ครัวเรือนซึ่งอยู่ในพื้นที่ 11 อำเภอ
ค่ะ
แล้วก็จะสอนวิธีปลูก ว่าจะทานได้เมื่อไรแล้วก็วิธีทานเนี่ยต้องทำอย่างไร
อืม
ตามโครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรประจำบ้านในจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็ในโอกาสนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้เปิดกิจกรรม Kick Off มอบกล้าฟ้าทะลายโจรต้านภัยโควิดด้วยอีกจำนวน 30,000 กล้าให้กับหมอดินอาสาหน่วยงานราชการเพื่อนำไปปลูกในพื้นที่อย่างเช่นเรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทราหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารวมทั้งเกษตรกรและประชาชนทั่วไป โดยมุ่งหวังครับให้เกษตรกรสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในเบื้องต้นแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ได้หรืออาจจะปลูกในครัวเรือนเพื่อใช้เป็นยาสมุนไพรประจำบ้านจากนั้นท่านก็ไป ลงเยี่ยมชมแปลงกล้าฟ้าทะลายโจรภายในศูนย์ด้วยครับ
ค่ะ